ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู ประจำเดือน ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้โอ้โห ดาวกองเต็มไปหมดเลยนะฮะในราศีธนูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวราศีธนูจะมีดาวประจำตัว ก็คือดาวพฤหัสบดีเราจะเรียกว่าตนุนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะฮะ ถ้าดาวพฤหัสไปสัมพันธ์ดีท่านก็เฮง ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ดาวพฤหัส นะฮะโยกย้ายเนี่ยนะครับอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยโหดีขึ้นเยอะเลยนะครับนะ ตัวเราเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีเมถุน นะครับ ได้ตำแหน่งนะเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะฮะเขาเรียกว่าณละอุดมเกณฑ์เป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะแต่ ตำแหน่ง ส่วนตัวเนี่ยได้ตำแหน่งประที่แปลว่าขาดตอนขาดช่วง นะแล้วก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะฮะที่แปลว่า ความนิยมชมชอบนะนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ตัวเราเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของคู่สัญญาก็คือเข้าไปลักษณะของการประสานประโยชน์ต่างๆอ่อนน้อมถ่อมตนการเข้าหาการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีอะไรประมาณนี้นะก็จะให้คุณกับดวงชะตานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการปรึกษาหารือกันในเรื่องต่างๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ อ่ากิจการงานนะฮะบรรยากาศในที่ทำงานนะฮะเพราะอีภพเรือนเนือมาจากเรือนพันธุ เนี่ยครับ พันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ นะครับวงศาคณาญาติ บรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะครับการที่ตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตานีก็คือเป็นการที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับพร้อมนะฮะที่จะปรึกษาหารือหรือคุยเกี่ยวเรื่องของกิจการ ของที่บ้านก็ได้หรือของ ที่ ทำงานนะครับเป็นพวกนโยบายอะไรประมาณนี้ นะแล้วก็รับฟังแต่ว่าเราด้วยความที่เราได้ตำแหน่งประเนี่ย บางครั้งเราจะต้องฟังคนอื่นมากกว่านะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเราเหมือนเหมือน ตัวเขาเหมือนคนที่เขามองมาหาเราเนี่ยเขาจะมองว่าเหมือนเราเป็นเป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำนะเพราะว่าตำแหน่งมันได้ตำแหน่งประนั่นเองแต่ว่ามันกลายเป็นผลดีเพราะมันได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นเองและมันได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะมันก็เป็นลักษณะของการปรึกษาหารือกันเกี่ยวเรื่องของกิจการงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับอีกภพเรือนหนึ่ง นะพันธุไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ นะก็อาจจะมี เกี่ยวกับเรื่องของ ญาติพี่น้องหรือคนที่บ้านอะไรประมาณนี้อาจจะมาร่วมหุ้นทำนู่นทำนี่ก็ได้นะ นะครับหรือบางครั้งถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็อาจจะมีถามไถ่คนที่บ้านอาจจะถามไถ่ว่าเออมีคู่หรือยังมีแฟนหรือยัง จะให้ช่วยหาไหมหรืออะไรเงี้ยหรือมีคู่ก็ช่วยมาเปิดตัวหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะจะเป็นการเปิดตัวคู่ครองหรืออะไรยังไงก็ได้นะถามว่ามันดีไหมมันก็ถือว่าโอเคเพราะว่าดาวได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าณละอุดมเกณฑ์อ่ะเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ก็ถือว่าโอเคถามว่าดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้เสียไหมก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคถือว่าดีนะอ่ะนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงนะครับถ้าเกิดแข็งขืนมันจะไม่ค่อยดีนะอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปครับ นะดาวพฤหัสเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะฮะก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจนั่นเองนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง นะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เราจะเรียกว่าภพ กระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทอง รายได้การเงินการทองก็นะฮะได้จากราศีกุม เขาเรียกว่าภพสหชะในราศีกุมเนี่ยกระดุมพระแปลว่าเงินนะฮะหรือรายได้ สหชะก็แปลว่าสังคม คนหมู่มาก นะพี่น้องท้องเดียวกันนะหรือกลยุทธ์ทางการตลาดแล้วแต่อาชีพเลย ว่าเราทำอาชีพอะไรถ้าเราเป็นเซลล์ นะครับเงินก็ได้จากการติดต่อนะครับถ้าเกิดเราขายออนไลน์หรืออะไรเงี้ยเงินก็ได้จากการ ยิง ad ยิงโฆษณายิงอะไรประมาณเนี้ยนะฮะถ้าเป็นผู้บริหารก็มีการบริหารจัดการนะกลยุทธ์ทางการตลาดอะไรต่างๆนะประมาณนี้แต่ว่าการที่การเงินไปอยู่ในเรือนสหชาก็แสดงว่าสามารถหาเงินได้จากสังคมในลักษณะต่างๆนั่นเองนะถือว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะฮะเพราะว่ามันมีดาว พระราหู นะฮะที่เป็นเพื่อนซีเรา เป็นเกษตราธิบดีก็แสดงว่า เราอะเด่นเกี่ยวเรื่องของการหาเงินที่เกี่ยวเรื่องของการติดต่อเนี่ยได้ดีนะครับแล้วก็จะได้คู่มิตรมาช่วย มีมิตรมีสหายมาช่วยในลักษณะต่างๆนะครับราหูเนี่ยเป็นดาวนักพัฒนา นะบางทีก็ ไอลักษณะการเงินการทองก็จะมีคนที่มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพเนี่ยมาช่วยนะครับในลักษณะของการปรึกษาผู้โค้ชต่างๆอะไรประมาณนี้ทำให้เราเองเนี่ย มีทักษะหรือมีองค์ความรู้เกี่ยวเรื่องของการหาเงินในลักษณะต่างๆหรือบางคนก็ นะหาเงินออนไลน์เนี่ยบางทีก็ดูในช่องแดงนะฮะ อ่าเสิร์ชดูในช่องแดงว่าเออหาเงินหาเงินได้เท่าไหร่อะไรยังไงวิธีหาเงินอ่าหารายได้เสริมอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่ อยากจะหารายได้เพิ่มนะครับประมาณนี้คำว่าสหชาติเป็นเกษตรเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้กัลยาณมิตรที่ดี มีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนฝูงมีเกณฑ์ที่จะได้คนที่ เอ่อเป็น อะไรคนที่มีความจริงใจกับเราอะนะฮะมาช่วยเหลือการที่ดาวเสาร์เนี่ยมาเจอพระราหูเนี่ยใช้เวลาถึงสามสิบปีนะถึงจะมาอยู่ด้วยกันได้เนี่ย ราหูมาเจอเสาร์ใช้เวลาสิบแปดปี นะฮะในการโคจร นั่นก็หมายความว่าเรื่องของการเงินเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อสำหรับชาวราศีธนูนะยิ่งติดต่อมากก็ได้เงินนะครับต้องมีการแอคทีฟมีการเคลื่อนไหวนะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะได้น้อยกว่าประมาณนะก็ถือว่าโอเคนะครับดาวคู่มิตรใหญ่คู่โชคเทวฤทธิ์ให้คุณนั่นเองนะ ดาวพระราหูนะครับนะในช่วงของเดือนนี้ก็เสวยเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์หญิงผู้สูงศักดิ์นะครับและเข้านวางปลูกเอกคุมโทษคุมภัยทั้งเดือนเลยนะครับก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูเด่นในเรื่องของการติดต่อนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยครับอ่ะต่อไปครับดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลผลประโยชน์โอกาสความโชคดีต่างๆรายได้สองรายได้สามนะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนการแก้ไขปัญหาเขาเรียกว่าภพอลินะฮะ หรือถ้ามุมมุมดีอ่ะแปลว่าแก้ไขปัญหา ขันอาสา การเอ่อเขาเรียกว่าการแข่งขันการพัฒนาตนการฝึกฝนนะมุมดีนะถ้าในมุมไม่ดีก็ศัตรูนะฮะหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจอะไรประมาณนี้อ่ะเรามามองในมุมดีก่อน ลาภะแปลว่าลาภผลผลประโยชน์นะครับหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดไม่ดี จะมีคนมาเบียดเบียนเรื่องของลาภผลเรื่องผลประโยชน์นะฮะยังไงต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเกี่ยวเรื่องของลาภอาจจะมีคนมายืมเงินก็ได้ นะครับหรืออาจจะมีคนมาเบียดเบียนเรื่องหลักทรัพย์หรืออะไรที่เราเคยได้อยู่เป็นประจำเราก็อาจจะทำให้เราไม่ได้ก็ได้อะไรประมาณนี้ก็อย่าไป เอ่อเขาเรียกว่า แน่แน่ใจว่ามันจะได้เสมอไปนะฮะเวลาดาวลาภะตกวินาศเนี่ยมันแปลว่าลาภผลถูกทำลายนั่นเองนะครับแต่ก็ชั่ว ชั่วคู่ชั่วยามเท่านั้นเองนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะอลิที่แปลว่าอุปสรรค อลิไปอยู่ในเรือนวินาศศัตรูหมดไปนะฮะศัตรูไม่มีหรือปัญหาต่างๆเคลียร์ได้จบได้นะฮะอันนี้ในมุมดีแต่ถ้าเกิดบังเอิญถ้าเกิดคุณมี ดาวพระศุกร์นะฮะปีนี้เป็นการกินีการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะฮะพยามารไม่ดี นะครับก็อาจจะเขาเรียกว่ามีเรื่องของคดีความก็ได้นะครับถ้าเป็นกาลีนะว่าอลิก็แปลว่าหนี้สินนะวินาศก็แปลว่าเรื่องของคดีความเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของอะไรประมาณนี้สำหรับบางท่านนะถ้ามีดาวไม่ดีตั้งรับก็อาจจะโดนหมายศาลหมายเรียกหมายอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนแหละนะครับแต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วเวลาอลิอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยบางครั้ง นะครับก็อาจจะมีศัตรูลับๆก็ได้บางคน บางคนแบบมีแบบ เอ่อคนแบบไม่หวังดีอะไรประมาณนี้ใส่ร้ายป้ายสีอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะศัตรูอยู่ในที่ลับประมาณนี้นะครับตอนที่ดาวพระศุกร์นะฮะอยู่ในราศีพิจิกนะ หนึ่งถึงสิบเอ็ดเนี่ยเสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ เขาเรียกว่าฤกษ์ยิ่งใหญ่แล้วกันฤกษ์ยิ่งใหญ่ฤกษ์ ฤกษ์พระราชาประมาณนี้นะฮะฤกษ์สะดวกสบายสิบสองถึงยี่สิบเอ็ดเสวยสมโนนะก็ฤกษ์นักบวชนะมีอะไรก็เคลียร์กันด้วยความเมตตาก็จะไม่มีปัญหาจุดให้คุณสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับเก้าถึงสิบเอ็ดดีเข้านวังปู่เอกคุณโทษคุณภัยจุดที่ต้องระมัดระวังควรหลีกควรเลี่ยงนะครับก็คือในช่วงวันที่สิบเจ็ด จนถึงวันที่สิบเก้านี้เข้านวังพิษอันนี้ไม่ดีนะครับจะทำอะไรช่วงนี้ไม่ไม่ไม่โอเคหลังจากนั้นดีแล้วครับ นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สภาวะปกติ นะครับก็จะเริ่มมีความเฮงขึ้นแล้วลาภะแปลว่าลาภผลผลประโยชน์ทับลัคนาดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับที่แปลว่าว่องไวรวดเร็ว นะครับดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ณระอุดมเกณฑ์เกณฑ์อุดมสมบูรณ์หลังดาวศุกร์ย้ายนี่ชีวิต happy แล้วครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับจะดีแล้วนะก็คิดหวังสิ่งใดก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนะครับนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะอลิ นะฮะอลิมามาถึงรักนะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็จะเป็นช่วงที่เราเรียนรู้ฝึกฝนนะครับทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นกาลีก็ มีศัตรูเข้ามาทำให้เรา อาจจะลำบากหรืออึดอัดใจได้เช่นกันนะนะครับนะอ่ะต่อไปครับผมนะฮะตอนที่ดาวพระศุกร์นะฮะสถิตอยู่ในราศีธนูนะเสวยทลิตโทแห่งฤกษ์เลิกขอนั่นเองนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนะครับนะถ้ามันจะมีศัตรูหรือมีอะไรในช่วงนี้ อาจจะมีปัญหาหรืออาจจะเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะครับก็ระมัดระวังหน่อยนะครับจุดให้คุณก็วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดทำอะไรช่วงนี้ถือว่าเฮงนะเข้านวางปู่เอกนั่นเองนะอ่ะต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง นะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมิถุนเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนคู่ เรือนคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับแฟนก็ได้นะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพการงาน กัมมะเขาเรียกว่ากัมมะนะการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต นะครับ ก็ในช่วงวันที่เจ็ดถึงยี่สิบห้านะครับเวลาตีสามยี่สิบสี่อันนี้ไม่ดี นะครับเขาเรียกว่าต้นต้นร้ายแต่ปลายดีนะฮะ ก็ปัตตนิวินาศนะครับเขาว่าปัตตนิวินาศก็แฟนทำให้ลำบากอึดอัดใจ นะครับแล้วก็คู่สัญญาทำให้ลำบากอึดอัดใจระมัดระวัง เรื่องเอ่อกฎหมายระมัดระวังเรื่องข้อสัญญาเอกสารอะไรก็ระมัดระวังหน่อยถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนโสดเวลาปัตตนิมรณะมันเหมือนมันจะมีความคลุมเครือ นะคนที่เข้ามาก็ยังไม่ได้คลีนใสสะอาด นะครับไม่ได้เป็นคนที่โสดบริสุทธิ์แบบแบบไม่มีใครอย่างเงี้ยมันบางทีมันเป็นลักษณะแบบ ยังไม่ได้เลิกกับแฟนอ่ะแต่มาจีบเราก่อนน่ะ นะรอให้แบบเอ่อความชัดเจนอะไรประมาณนี้ถึงจะ ถึงจะ ว่ากันไปประมาณนี้นะแต่หลักๆแล้วเวลาปัตตนิไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับก็ถ้าหลบหลีกเลี่ยงได้ก็หลบหลีกเลี่ยงดีกว่าเพราะมันสัมพันธ์เรื่องการงานด้วย นะเขาเรียกว่ากรรมะไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะเรื่องคู่มันก็มี ผลด้วยนะคือบางทีเนี่ยบางคนทำงานแบบ ทำงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีปัญหาในเรื่องชู้สาวมีอะไรเงี้ย ฟ้องชู้ฟ้องอะไรกันเงี้ยบางทีมันมีปัญหาเรื่อง เรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรประมาณนี้ด้วยนะก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันบางทีไปอาละวาดกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็มีเกณฑ์ทำให้ยุ่งนะอันนี้ในกรณีที่แบบ โอ้หนักมันก็มันก็จะยุ่งได้เหมือนกันนะนะฮะไอช่วงของ เอ่อเจ็ดถึงยี่สิบห้านี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแต่ถ้าเรามองในเรื่องการงานอย่างเดียวเวลากรรมวินาศเนี่ยมันมักที่จะทำอะไรแล้วมันอาจจะมีความผิดพลาดนะครับพยายามอย่าประมาทเลินเล่อเรื่องของเอกสารสัญญา นะครับแล้วก็ต้องบอกเวลากรรมวินาศเนี่ยนะครับควรทำอะไรเป็นลักษณะเบื้องหลังอย่าอย่าออกหน้าเยอะนะครับคนเขาเรียกว่าคนเขาจะอาจจะ คอมเมนต์เราหรืออาจจะหมั่นไส้เราหรืออาจจะเห็นเราได้ดี อะไรประมาณนี้เขาก็จะมาแบบ ใส่ลายป้ายสีอะไรประมาณนี้นะฮะก็กรรมวินาศมันมีเหตุให้เราเบื่อเซ็งนะเบื่อเบื่อเบื่อวิถีชีวิตเซ็งวิถีชีวิตเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อ่อนแอนิดนึงนะก็ให้เราระมัดระวังนิดนึงนะครับนะอ่ะนะครับตอนที่ดาวอยู่ในราศีวินาศเนี่ย ในราศีพิจิกเนี่ยวันที่เจ็ดจนถึงวันที่แปดเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เลิกตัดสินใจนะ เก้าถึงสิบเจ็ดนี่อันนี้ดีราชาฤกษ์นะครับก็ไม่มีปัญหาสิบแปดถึงยี่สิบห้าเสวยสมโณฤกษ์นักบวชนะฮะเคลียร์ได้จุดให้คุณก็ สิบหกนะฮะถึงสิบเจ็ดเข้านวางปู่เอกแล้วก็ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้านี่เข้านวางปู่เอกอันนี้เหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆอันนี้ดีนะแต่จุดที่ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับนะเรื่องงานเรื่องคู่เรื่องอะไรประมาณนี้นะคือวันที่ยี่สิบสองกับวันที่ยี่สิบสาม อันนี้เข้านวางพิษเลยนะครับนะอันตรายนะครับนะอันนี้อันตรายนะมันจะแตกหักหรือมันจะมีปัญหาก็ช่วงนี้แหละนะครับแต่หลังจากนั้นชีวิตก็จะ happy นะฮะเหมือนเดิมนะฮะดาวศุกร์มาทับรัก ชีวิตฉัน happy แล้วนะฮะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับมาถึงลัคนาคนมีคู่ หรือเคยมีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นลมหวนแล้วทีนี้นะเคลียร์กันได้ทุกอย่างเคลียร์กันกลับมาเคลียร์กันนะครับคนเป็นโสดก็จะมีเนื้อหอมมีคนมา มาชอบเยอะดาวพฤหัสกับดาวพุธแลกบ้านกันเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับก็คือตั้งแต่ย้ายมาก็ดีแล้วล่ะ นะครับดาวคู่เข้ามาดาวเจ้าเรือนการงาน นะครับก็มาทับถึงตัวด้วยนะครับคนตกงานมีเกณฑ์ได้งาน นะครับคนที่แบบมีความสามารถก็จะได้รับมอบหมายเกี่ยวเรื่องของกิจการงานต่างๆเพราะดาวพระพุธเนี่ยนอกจากได้คู่ธาตุแล้วนะ ยังได้ตำแหน่งนะครับณละอุดมเกณฑ์ดาวพุธก็ณละอุดมเกณฑ์ดาวศุกร์อุดมเกณฑ์ณละอุดมเกณฑ์ดาวพุธณละอุดมเกณฑ์เขาเรียกเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ทั้งคู่เลยนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หลังจากย้ายมาเนี่ย สุดยอดเลยดวงดวงเปิดดวงดีนะก็เขาเรียกว่า ต้นอาจจะร้ายแต่ปลายดีแน่นอนนะพยายามช่วงต้นต้นเดือนเนี่ย ต้องรอบคอบนิดนึงนะแต่ปลายนี่ดีแน่นอนนะครับนะก็แล้วก็ดียาวเลยนะครับนะอ่ะต่อไปครับผม นะดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษ นะครับ นะ ในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพ ปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับ แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยตอนที่ดาวพระพุธอยู่ในราศีธนูนี่ก็ ย้ายไปในวันที่ยี่สิบหกนะถึงสามสิบเอ็ดเวลาตีสี่สี่สิบแปด นะระมัดระวังวันเดียวคือวันที่ยี่สิบแปดเข้านวางพิษนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรจุดให้คุณก็วันที่สามสิบเอ็ดเข้านวางปลูกเอกนะครับนะอ่ะ นะครับก็ดาวพระอังคารเนี่ยมาทับลักเลยปุตตะถึงรักลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเข้ามานะฮะตั้งแต่วันที่หกนะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที นะครับปุตตะถึงรักก็โดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการปกครองลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชาเชื่อฟัง นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองเกี่ยวลูกลูกหลานบุตรหลานเราจะสั่งการเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเด็กมันจะเชื่อนะครับมันจะอยู่ในโอวาทอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมี ดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรเนี่ยอันนี้ก็จะยุ่งนิดนึงนะครับมันอาจจะลูกน้องอาจจะทำให้เราลำบากนิดนึงเพราะว่าคำว่าวินาศเนี่ยมาถึงตัว นะครับวินาศเนี่ยวินาศแปลว่าความเสียหายอ่ะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยวินาศมาถึงรักนะครับบางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวได้เพราะคำว่าปุตตะเนี่ย มันแปลว่าอนุภรรยาหรือกิ๊กหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะถ้าในพื้นดวงเนี่ยในเรื่องของความรักเราไม่เข้มแข็งในพื้นดวงเดิมกำเนิดเกิดมาเลยเนี่ยนะครับดวงความรักเราไม่ค่อยดีช่วงนี้มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็ระมัดระวังหน่อย นะแต่ถ้าเราไม่มองเรามองไม่ได้เกี่ยวเรื่องของความรัก นะครับมันก็จะมองว่าความวินาศเนี่ย มาถึงตัวของเราด้วยความประมาทเลินเล่อก็ต้องต้องระมัดระวังนะนะบางคนเนี่ยเป็นสายเสี่ยงเล่นการพนัน นะฮะเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ต้องเป็นกาลีนะถ้าเป็นกาลีมันจะออกแนวนี้แต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลีก็จะออกเรือนปุตตะมากกว่าก็จะมีไอเดียมีจินตนาการเด่นในเรื่องของการปกครองนั่นเองนะครับเอาละนะครับ ดาวพระอังคารนะฮะที่อยู่ในราศีธนูเนี่ยหก ถึงยี่สิบสองเสวยทริโทแห่งเลิกก็เป็นเลิกขอนะครับนะเลิกตกลงเลิกขอกันเนี่ยแหละขอทุกอย่างที่ขวางหน้าอ่าอ่อนน้อมอ่ะอ่อนน้อมถ่อมตนยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเสวยมหัทโนเลิกเศรษฐีใหญ่เลิกแลกเปลี่ยนนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็มีแค่วันที่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่สิบสี่เท่านั้นเองที่เข้านวางพิษจุดให้คุณนะครับจะเป็นในวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสามเข้านวางปลูกเอกทำอะไรช่วงนี้ถือว่าโอเคนะดาวอังคารกับดาวศุกร์เป็นคู่มิตรกันด้วยนะครับก็ถือว่าถือว่าโอเคนะฮะเด่นในเรื่องของการหาโชคลาภนะ ดาว พระศุกร์เนี่ยมาจากลาภะ ดาวอังคารเนี่ยมาจากเรือนปุตตะลาภะปุตตะเนี่ยเจอกันเนี่ยมันก็จะส่งผลเกี่ยวเรื่อง หาโอกาสหาจังหวะเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองหาลาภผลได้ดีนะนะครับถือว่าโอเคนะอ่ะ นะครับสุดท้ายครับดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นหัวใจของชาวราศีธนูเลยเพราะว่าเป็นภพเรือนที่ดีที่สุด เกี่ยวเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับหนึ่งถึงสิบห้าไม่ดี นะครับทำคุณคนไม่ขึ้นนะเวลาดาวเจ้าเรือนสุภะตกวินาศเนี่ยนะครับไปหา ใครใครก็เบือนหน้าหนี นะครับแล้วก็ ช่วยเหลือแบบไม่เต็มที่นะครับบางทีก็ไม่ให้เกียรติชักสีหน้า หรือแบบทำอะไรคือมันทำให้หงุดหงิดอ่ะเราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกเหมือนคุณไม่เต็มใจช่วยฉันนะอะไรประมาณเนี้ย นะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตึงๆนิดนึงอ่าเวลาสุภะเข้าวินาศเนี่ยนะครับถ้า ที่บ้านนะครับมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ช่วงนี้เราก็จะกังวลว่าเออจะเป็นยังไงคอยติดตามผลงานอะไรประมาณเนี้ย นะครับก็ ถือว่าไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่วงนี้ พยายามอย่าประมาทนะฮะพยายามอย่าสร้างศัตรู แล้วก็อย่าไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะครับนะถึงจะถึงจะโอเคนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะฮะที่อยู่ในเรือนของราศีพิจิกเนี่ยหนึ่งถึงสองเข้านวางปุเอกอ่าราชาฤกษ์อันนี้ไม่มีปัญหานะครับสามถึงสิบห้าเสวยสมโนอันนี้ก็เป็นฤกษ์นักบวชนะมีอะไรก็เคลียร์กันด้วยความเมตตาธรรมก็จะไม่มีปัญหาจุดที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับมีเกณฑ์แตกหักหรือมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกใช้หรืออะไรประมาณนี้นะก็คือวันที่สิบจนถึงวันที่สิบสองเข้านวางพิษอันนี้ไม่ดี นะครับวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้านี้ให้คุณนะฮะเข้านวางปุเอกหลังจากนั้นชีวิตฉันก็จะเป็นไทยแล้วหลังจากดาวพระอาทิตย์มาทับลัคนานี่ชีวิต happy เลยนะฮะสุภะ ทับลัคอ่าถึงตัวเลยนะฮะสุภะถึงดาวลาภผลสุภะถึงดาว เสียงโชคปุตตะ นะสุภะถึงดาวการงานนี่ความสำเร็จมาเลยหลังอาทิตย์ย้ายครับ นะครับก็คือจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะฮะสำเร็จนะครับมากระตุ้นให้ดาวพระพุธพระศุกร์นะฮะที่เป็นอุดมเกณฑ์เจริญก้าวหน้าไปกระตุ้นให้ดาวอังคารมีความขยันขันแข็ง นะฮะก็คือหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาก็คือจะเป็นตัวแปรนะครับทำให้ชาวราศีธนูประสบผลสำเร็จสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังแล้วก็จะส่งผลให้ดาวพฤหัสบดีนะครับนะ เล็งกันประมาณนี้ดาวอะไรก็แล้วแต่ที่เล็งกับดาวพฤหัสบดีเขาเรียกว่าเพน เพ็ญก็แปลว่าถ้าเปรียบก็เหมือนแบบส่องสว่างเหมือนจันทร์เพ็ญเหมือนเรามองไปบนท้องฟ้าเห็นจันทร์เพ็ญแสงสว่างเหมือนกันพฤหัสเล็งอาทิตย์ก็คือส่งผลให้ดาวพฤหัสโดดเด่นนะทำให้ตัวเราอ่ะโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาอะไรต่างๆก็ก็ถือว่าโอเคนะนะครับก็ยินดีด้วยจะทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอให้ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นไปก็จะเกิดความเฮงนั่นเองนะครับนะเอาละนะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายไปวันที่สิบหกถึงสิ้นเดือนเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที สิบหกถึงยี่สิบเก้า เสวยทริโทก็เลิกขอเลิกขอเลิกอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยนะฮะอ่อนน้อมเข้าไว้เดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จ วันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดเสวยมหัทโนแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับมีแค่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเออสิบเก้าถึงยี่สิบสองเท่านั้นเองที่เข้านวางพิษจุดที่ให้คุณก็คือในวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดเข้านวางปุเอกทำอะไรช่วงนั้นถือว่าเฮงมากๆเลยนะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านใดสนใจดูดวงกับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับโปรโมชั่นจองคิวสามวันถึงเจ็ดวันอยู่ที่ ห้าร้อยเอ้ยห้าร้อยบาทอ่านะสำหรับคิวด่วนดูเลยก็อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุแก้วฮินดูตลอดสวัสดีครับผม